หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ท้อใจอ่ะเจ๊แต่หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ไม่รู้จะหยุดยังไง
ลูกเราลงไปอยู่กับพื้นลูกเราไม่สามารถยืนลูกเรา แม้แต่การคบค้าสมาคมกับคนลูกเรายังขาดความมั่นใจเอ้า เราจะปล่อยลูกเรายังไงวะ ก็ป้าถึงบอกว่าอิจฉาอีเบี้ยวจริงๆที่มันไม่ต้องทุกข์เรื่องลูกเนี่ย แต่คือการที่เขาโดนข่มขืน2 รอบเนี่ย เขาไม่คุยกับเราเขาจะคุยแค่กับหมอ ตำรวจสืบสวนทำคดีขึ้นลงจากเขาก็ไม่ให้เราไปร่วมรับฟังนะ อันนี้คือ ตำรวจเมืองนี้มันก็ไม่ให้พ่อแม่รับรู้นะว่าเพราะว่าเด็กเขาไม่ต้องการให้เรารับฟังไง
ลูกเราเองมันก็เหี้ยเพราะว่ามันเป็นคนป่วยมันก็เหี้ยตามสไตล์ป่วยมัน บางทีมันก็เอาแต่ใจตัวเองบางทีมันก็อย่างเงี้ยยงเงี้ยยงเงี้ยยงเงี้ยอย่างเงี้ย ผู้ชายน่ะมัน7-8 ปีเต็มๆมันดูแล้วกูไม่ไหวกับมึงแล้ว คือกูไม่ไหวกับมึงแล้วนะนี่ไง ผู้ชายอยู่ที่มิวนิก ก็เลยทำสวยทำหุ่นทำอะไร ทำให้ตัวเองดูดีได้แฟนใหม่แฟนที่คบกันในเน็ตอ่ะ เบ็ดเสร็จพอนัดไปเจอกันอ่ะผู้ชายบอกกูไม่เอามึงนะมึงไม่เอาไม่เอาไม่ใช่สเปคกู
หมอไม่ตรงปก
ผู้ชายก็เลยเทก็เลยกันเอาอีกแล้ว นอนกับพื้นชักแงกแงกอย่างที่เธอเห็นนี่แหละอย่างเนี่ยเอาอีกแล้วดราม่าอีกแล้วลูกกู นี่ไงมันเป็นอย่างนี้ตลอดไงเนี่ย2 วันที่แล้วถึงไปกระโดดน้ำกระโดดท่าให้ตำรวจได้ตามไงเนี่ย เหมือนเขาเจอกับความผิดหวังแล้วเขารับกับความผิดหวังไม่ได้ ลูกสาวน่ะอิโมนามันจะเป็นอย่างนี้ เหมือนว่ารับกับความเจ็บปวดสูญเสียผิดหวังไม่ได้ ก็เรื่องพวกนี้ ไม่ว่าเรื่องที่เขามีคดีโดนข่มขืน2 รอบหรือว่า เรื่องเขากระโดดน้ำกี่รอบตำรวจเอาเข้าโรงพักกี่รอบหรือว่า สตอรี่ทุกเรื่องเนี่ย แม้แต่หมอก็คุยให้เราฟังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความลับของเขาไง ขนาด มีเรื่องมีราว โดนข่มขืนที่ต้องไปให้ความตำรวจ ต้องขึ้นลงขึ้นศาล
แล้วเขาก็โทษทุกอย่างรอบตัวโทษตัวเอง คือถ้าเราเป็นเหมือนเขาเราก็คงตายไปนานเหมือนกันเพราะว่ามันเยอะสำหรับคน13 12 ขวบใช่ไหม ถูกไหม มันเยอะอ่ะ ฉะนั้นถ้าเขาจะกินเหล้าจะ ร้องไห้จะกรีดแขนมันยังน้อยไปเพราะว่าของเขาเนี่ยมันมีเรื่องเยอะปมเขามันมีเยอะ แถมเขามีแผลเต็มตัวเนี่ย มันคือมันยิ่งไปตอกย้ำปมของเขาเข้าใจปะ ไม่มีพื้นที่ว่างเนี่ย ตอนไปไทยอะนะ แม่ก็ไม่ได้อยากให้ไปหรอก story ที่ไปไทยอะโอ้ก็รู้ดี อีลูกเราน่ะมันดื้อ มันเข้าโรงพยาบาลตั้ง 3-4 รอบก่อนมันไปไทยอะนะเพราะว่ามันเลิกกับผัวมาดื้อ อยู่ เข้าใจป่ะ เลิกกับผัวก็เข้าออกเข้าออกโรงพยาบาลคนมันป่วยซึมเศร้าเข้าใจไหมล่ะ ตอนนางเลิกกับผัวเนี่ยนางไปอยู่ที่ตึกพี่สาวนู่นไกลๆแฟรงก์เฟิร์ตห่างจากนี่300 โล คือนางจะมีอพาร์ตเมนต์ส่วนตัวอย่างที่เห็นนั่นแหละอยู่คนเดียวก็นั่นแหละ ทั้งเชือกผูกคอทั้งมีดทั้งยาทั้งอะไรก็ไม่รู้เลือดสาดเต็มอย่างที่เห็นนั่นแหละ แต่คลิปไม่ได้เก็บไว้ทุกอันไงคลิปตำรวจมาลากคอไปเข้าโรงพยาบาลประจำเลย กระโดดหน้าต่างอะไรของนางเนี่ย
แล้วพอจ้อๆขึ้นมากูก็ไป กรีดแขนไปกระโดดน้ำ ไปทำนั่นทำนี่ สุดท้ายทุกวันเนี้ยมีปมตรงแผลเป็นทั้งเนื้อทั้งตัว แขนเนี่ยแผลเป็นเต็มไปหมดมีปม แล้วพอผู้ชายปกติมันเห็นสภาพอ่ะเราก็เข้าใจที่เขาจะไม่เอาลูกเราอะเข้าใจไหมล่ะ
แล้วมันไปอยู่ไกลไงไปอยู่แฟรงก์เฟิร์ตมันห่างจากฉัน400 กว่าโลเนี่ยตอนเนี้ย เกิดอะไรขึ้นดึกๆดื่นๆเนี่ยฉันทำอะไรไม่ได้ไงเพราะว่า มันขับรถไกลไง4 ชั่วโมงกว่า วันก่อนนู้นก็ตำรวจที่ให้ดูในคลิปอะ เห็นไหมฉันไลฟ์อยู่โทรมาบอกลาตายโอ้กูวางหู ไลฟ์สดแทบไม่ทัน จะดราม่าตลอดไง แล้วลูกเราดราม่าตลอดไงลูกเรามีแบบ story แบบโอ้ยตายกูว่า คือ story มันเยอะแยะไปหมดทำให้คนเด็กวัยรุ่น ผู้บ่าวด้วยกันเนี่ยบางทีมันก็เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วมึงเยอะอีนี่อะไรเงี้ยนึกภาพไหมคือเขาต้องเจอคนที่แบบรักเขาจริงๆอ่ะ แบบรักด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆที่ไม่หวังอะไรเลยจากเขาอะไรเงี้ยแล้วเป็นความรักที่รักจากใจเหมือนผู้ชายบางคนรักผู้หญิงพิการอะไรเงี้ยคือมันจะประมาณนั้นแต่ว่าไอ้ตัวตนอย่างเงี้ยเขาจะหาเจอหรือเปล่าเพราะตัวเขาเองเนี่ย แผลเป็นเขาก็เต็มตัวเขามีตำหนิเยอะ เขามีคือเขามีด่าง คือเขามีปมเยอะอะคือเหมือนว่ากูก็อ้วนแผลเป็นกูก็เต็ม ฟันกูก็ไม่สวยกูสูบบุหรี่เยอะฟันเหลือง คางกูก็ หนวดเคราขึ้นเหมือนผู้ชายเพราะว่าฮอร์โมนมันนั่นกินยาเยอะ ต้องโกนทุกวันตรงใต้คางเขาว่าขึ้นฟึ้มเลยถ้าไม่โกนวันเดียวขึ้นฟึ้มดำเหมือนผู้ชายเลย คือเขามีปมเยอะไงมีแบบเหมือนไม่สวยพอแล้วก็ไม่มีความมั่นใจพอทุกอย่างอ่ะคือมันประเดประดังทุกอย่างอ่ะ ถึงบอกว่าลูกเราเนี่ยมันดราม่าเยอะไปหมดเลยละเธอเอ้ยฉันก็ไม่รู้จะว่าไงอ่ะเนาะ
ถ้าตัวเองไปลงที่ร่างกายตัวเองหมด แล้วแต่ตอนนี้ตัวเองอยากสวย ตัวเองอยากสวยตัวเองไปซื้อเครื่องสักมาคิดดูจะสักเอง ไปซื้อเครื่องสักมาจะสักเอง เพราะว่าฝังหุ่นฝังใจ โดนข่มขืนครั้งที่สองนะโดนข่มขืนจากคนที่ไปสักส่วนตัว มีร้านสักแต่สักกับส่วนตัว แต่ไม่รู้ยังไงนั่นแหละ เขาไม่บอกรายละเอียดเรา ตอนนั้นเขาไปสักมาสักยังไม่เสร็จดีหรอก สักตรงต้นขา แล้วก็เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันนั้นวันที่ไปสักมาโดยที่เราก็ไม่รู้สาเหตุ เข้าโรงพยาบาล จิตเวชโรงพยาบาลบำบัดโดยไม่รู้สาเหตุเพราะเขาไม่บอกเราปัญหาคือเขาไม่บอกเราแล้ว พอตอนเนี้ย วันก่อนที่จะลาตายวันก่อนเขาลาตายเขาก็เลยเขียนมาร่ายยาวเลยว่ากูโดนข่มขืนจากคนสักกูไอ้นี่ไอ้นั่นชีวิตกูมันบัดซบ กูเจอผู้ชายคนใหม่เขาก็ไม่รักกู เขาติว่ากูอ้วนกู แม่กูอ่ะผิดที่เกิดกูมาให้กำเนิดกูมาแล้วขี้เหร่อ้วนอะไรมันก็พร่ำของมันไปวันก่อนอ่ะ ไปเยี่ยมโรงพยาบาลแต่ละทีเห็นเขามัดมือมัดตีนลูก เอาเสื้อขาวชุดหมออ่ะมัดมือมัดตีนลูกเราเวลามันอาละวาดเขามัดติดเตียงเอาไว้ โอ้ยใจแทบขาดบอกหมอมึงปล่อยลูกกูได้ไหม มึงปล่อยลูกกูออกมาเลย เดี๋ยวกูจะเลี้ยงลูกกูเองหมอเขาก็ไม่ยอมสมัยนั้นมันเด็กอยู่มัน under 18 ไง หมอเขาจะมีสิทธิ์ ขังลูกเราหรือว่าจับลูกเราติดเตียงอะไรเขาจะมีสิทธิ์ไง โอ้แต่ก่อนนู้นโกรธให้หมอมึงทำอย่างนี้กับลูกกูไม่ได้กูไม่ยอม กูจะเอาลูกกูไปสวีเดน ถึงเธอพาลูกไปสวีเดนเขาก็จะรักษาแบบเดียวกับฉันหมอก็ว่างี้อีกอ่ะ นั่นแหละ ก็นั่นแหละที่พ่อมันมาเที่ยวหาลูกมาเยี่ยมลูกมาจากสวีเดน มันมาเยี่ยมลูกในโรงพยาบาลมันกลับไปมันนอนตายอยู่ในบ้านมันอ่ะ2 วันกว่าจะมีคนไปพบศพเพราะว่ามันตรอมใจมาเห็นสภาพลูกอ่ะมันก็เศร้า
เนี่ยแหละคืออาการของเขาเขาป่วย แล้วทีเนี้ยคนรอบตัวเขาอะอย่างสมมติว่า พ่อแม่ฝั่งแฟนเราเนี่ยนะเพราะว่าพ่อที่อยู่ทุกวันเนี่ยเป็น พ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อแท้เขา พ่อแท้เขาเป็นคนสวีเดนตายไปนานแล้ว ตายตั้งแต่เขารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล มาเยี่ยมลูกแล้วกลับไปเขาตรอมใจตายเพราะว่าเห็นลูกโดนขังอยู่ในโรงพยาบาล จิตเวชก็รับไม่ได้ไง ก็กลับไปก็ไปนอนตายอยู่ในบ้านตัวเอง2 วันก็จะมีคนไปพบศพนะ เขาอยู่บ้านคนเดียวกันที่สวีเดนนะ ลูกเราน่ะมันป่วยตั้งแต่ตอน12จนนี่26เนี่ย คือเราจะต้องดูแลลูกเราตลอดแต่ทีเนี้ย คนที่เขาเป็นผัวเราหรือว่าเป็นคนรอบข้างน่ะเขาไม่เข้าใจเขามองว่าลูกเราเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง การที่เราทำทุกอย่างให้ลูกเนี่ยเขาก็ตำหนิเรานะ อย่างแฟนหรือแม่แฟนเนี่ย เขาก็บอกว่า ต้องปล่อยเด็กอย่างเงี้ยต้องปล่อย อ่ะมึงจะบ้าเหรอ คือลูกเราไม่เหมือนคนอื่น แล้วปล่อยไปยังไงอะไปกระโดดน้ำเลยไหมกระโดดให้รถชนอย่างเงี้ยเอา แล้วใครเอาลูกเรามาคืนล่ะถ้าเกิดลูกตายจริงอะใช่ไหม พูดมันพูดง่าย เขามองว่าเราอะต้องใจแข็งกับลูกแล้วลูกจะหายมันไม่จริงหรอกลูกเราต้องการความรัก เราเป็นแม่ เราจะไปคิดเหมือนพวกมันคิดได้ไงล่ะฟังพวกฝรั่งมันคิดแล้วเราก็เลย ก็ถึงบอกว่าต้องดิ้นเอาเองบอกว่า ดูแลลูกเต้าเนี่ยคนอื่นเขาไม่เข้าใจจิตใจลูกเราแต่เราอะรู้ เวลาเขาโวยวายเวลาเขากรีดแขนเรารู้นั่นคือความเจ็บปวดของเขา แต่คนอื่นเขามองว่าลูกเราอะทำตัวเองเนี่ยเขาจะมองอย่างเงี้ย
กลายเป็นว่าเหมือนเราแบบยืนอยู่คนเดียวกับลูกคนอื่นไม่เข้าใจครอบครัวก็ไม่เข้าใจ คือเขาไม่พร้อมที่จะช่วยเหลืออะไรเพราะว่าเขามองว่าถ้าเราไม่ช่วยเหลือลูกเราลูกเราจะไปไหนไม่ได้ เหมือนเขาไม่อยากให้ลูกเราไปไหนทางครอบครัวนะเพราะว่าเขากลัวว่าไกลแล้วเราดูแลไม่ได้ อ่ะแล้วเราขัดใจเขาได้เหรอจะ เปลี่ยนลุคตัวเองแล้วมันอาจจะ มีความมั่นใจขึ้นมาแล้วมันอาจจะอยู่เป็นพื้นเป็นคนขึ้นมาแต่ว่า ไอ้ที่มันลงทุนไปซื้อเครื่องสักมาสักเองแล้วไม่ work เนี่ยมันไม่ใช่ช่างสักมันจะสักเองได้ยังไง แต่ทีนี้มันมีปมเรื่องที่มันเคยไปสักที่ร้านแล้วมันโดนข่มขืนในโมนาเนี่ย คือมันก็เลย ขาดความมั่นใจในจุดนี้ไปอีกแล้วก็ที่นี่มันก็แพงด้วยถ้ามันจะทำอย่างจริงๆจังๆเนี่ย มันต้องมีเป็นพันยูโร2,000 ยูโรขึ้นแหละแขนแต่ละฝั่งเนี่ยเพราะว่ามันพ้อยไป หมดเลยนะ
เจ๊องุ่นเจ๊องุ่นต้องไปห้ามมีรถอย่ามาพูดเรื่องลูกหนิงนะหนิงเล่าให้เจ๊ฟังเนี่ยเพราะว่าหนิงไว้ใจเจ๊นะ หนิงไม่โอเคนะใครจะทะเลาะกับโอกับอะไรทะเลาะไปเด้อ แต่ลูกหนิงเนี่ยเขาเป็นคนป่วยไม่ต้องเอาเขาไปออกไม่ต้องพูดถึง เสียใจมากเลยอ่ะ ไม่ต้องเอาเรื่องลูกหนิงไปเป็นประเด็นด่าโอด่าใคร เพราะมันลูกเราป่วยเข้าใจไหมเจ๊ ไม่โอเคเลย
Hat sie Wodka, drei Flaschen, aber sie hat nur halb Flaschen getrunken. โอ้ ดึกดึกดื่นดื่นจะตี 3เลยบ่ได้นอนพี่เอ้ย อันหลานมันขาดตัวตายตำรวจมาเต็มเลย โอ้ยเหนื่อยใจเหนื่อยใจค่ะครับ Geht dir gut, Mona? Mona?
Ich glaube, die Fahrt wird abgeändert. Von auszugehen, ja.
Entschuldigung. Hallo, Schatzi. Geht dir gut? Hallo, hier Tante, ne? Soll ich mit dir kommen? Ja, Mona?
Ich weiß es, ja.
Hallo. Nach Aussehen kommen. Schatzi, hallo. Oh.
Das geht auch nicht, wenn die sagen.
เดี๋ยวขอพูดตรงนิดหนึ่งตรงนี้ คนบ้านนี้นะ อันนี้ นี่พี่สาวอีหนิง ไลฟ์สดตลอดร้านค่ะตัวตาอีโมนาโลอีหนิง ก็ไลฟ์สด อีหนิง ที่ตั้งแต่ฟังมาเห็นไหมเล่าทุกอย่างถึงบอกว่าเอาเรื่องของอีโมนามาเป็น story ขายอ่ะคุณคิดเอากันแล้วกัน ได้เงินมาตลอดนะเฉพาะคนคนเดียวนะ เอาคนคนเดียวเลย เอ๊ะเหมือนเงาอะไรวะเงาแสงได้ไป4 ล้านอ่ะ3.7 ล้านก็ได้ค่ะ100,000 ยูโรค่ะ เอาเรื่องแบบนี้เล่าเล่าเล่าโอก็โดนเยอะนี่เล่าให้โอฟังคลิปเนี่ยคลิปเพิ่งเล่าให้โอฟังส่วนของพี่สาวมันอะเขาไลฟ์สดหลานคาตุต่อยหรือตุตุ๋ย <laughs> ก็ฝากคนใน TikTok นะคะ ก็อีป้าหนิงดีเคที่โหนข่าวทุกข่าวนะคะ ทุกคนนะคะ ขออนุญาตใช้ไมโครโฟนนะคะ ที่โหนข่าวทุกข่าวเลยนะคะ และทำเป็นสอนคนนั้นคนนี้ดูชีวิตบ้านมัน ดูชีวิตคนบ้านมัน ดูชีวิตลูกมัน ดูชีวิตครอบครัวมันนะก่อนที่จะไปสอนอะไรใคร <laughs> หันมาดูครอบครัวตัวเองก่อนนะ แล้วภาษาโบราณเขาเรียกว่าไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า สาวไส้ให้กากิน มันไม่มีประโยชน์ แต่หนิงทำหมดค่ะทุกคน <laughs> อุ๊ยถ้าเราเป็นพ่อแม่เราเจ็บปวดแทนนะ ที่ลูกเกลียดขนาดที่ ฆ่าตัวตุยฆ่าตัวตุยไม่อยากเป็นไม่อยากจะมีหน้าเหมือนแม่ แม่ขี้เหร่ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนสามารถมีลูกขี้เหร่ได้นะคะทุกคน เลือกเกิดกันไม่ได้หรอก จะบอกให้นะวันเพ็ญก็ขี้เหร่ <laughs> แต่พ่อชมน่ารัก มึงก็น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดเลยนะแต่ที่จริงๆแล้ววันเพ็ญขี้เหร่ที่สุดในบ้านนะทุกคน เพราะว่า ไปดึงจุดเด่นด้อยๆของคนของพ่อแม่มาหมดเลย คนอื่นเขาแบบ เฮ้ยทำไมพวกมึงสวยหล่อกันหมดเลยวะฮะหันไปทางนั้นลูกป้าหันไปทางนั้นลูก ใครต่อใครทำไมเขาหน้าตาดีกันหมดเลยยกเว้นกู <laughs> ทั้งเหมือนแต่ว่าขี้เหร่มันก็ไม่เจอกับเหมือนย่า เหมือนย่าก็เลย พอมาทุกวันนี้เราโอ๊ย ทำไมเราเข้มแข็งทางจิตใจมาได้นะใครว่ายังไงก็ไม่สนเพราะว่าพ่อกูชมกู <laughs> พ่อกูบอกกูน่ารักที่สุดเลย <laughs> พ่อแม่นะมันต้องชื่นชมลูกบ้างไม่รู้ว่าลูกอีหนิงนี่ เขาเลี้ยงกันยังไงมา13 ปีต้องเข้าโรงพยาบาลป้าเอาฟังต่ออีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวฉันจะตัดคลิปอีกคลิปหนึ่ง
Besorgen, <laughs> Mona. Wir haben noch zweieinhalb Flaschen, kannst du morgen mit Tante trinken, okay? <laughs> Ich trinke kein Alkohol, aber ich konnte mit dir trinken, okay?
พี่สาวอีหนิงพูดภาษาเยอรมันได้มากกว่าอีหนิง
Geht schon.
Geht schon.
คนมาอยู่ที่การเรียนรู้
Setz dich mal hin, wenn es geht.
อันนี้เสียงรถยกละ ใหญ่เท่ากับช้างอีเลฟเฟนนะคะทุกคน
โมนามันไม่ยอมกินยาหรอกยามันไม่ค่อยกิน อยู่ยามันไม่ค่อยกิน เออนั่นแหละคือปัญหาของนางก็คือนางคิดว่านางไม่เป็นระยะเยอะเพราะว่านางน่ะ นางกินยามานานแล้วนางบอกว่ายามันทำให้นางง่วงอย่างเดียว ยามันไม่ได้ช่วยอะไร นางก็เลยแบบพยายามที่จะไม่ยอมกินยาแล้วก็ คือเหมือนจะไม่ยอมกินยา
เพราะมึงไม่ส่งเสริมลูกมึงทางด้านการศึกษาไง ลูกมึงอยู่เยอรมันนะ ถ้ามีการศึกษาเด็กมันจะแยกออกเลยว่าอ๋อยาพวกนี้นะมันจะช่วยไปปรับสารเคมีในสมอง มันต้องช่วยให้ถ้าเราแบบ คือทุกคนรู้ว่ายา ลูกบ้าก็แล้วกันมันไปปรับสารเคมีมันมีความผิดปกติของสารเคมีระดับไฟฟ้าโน่นนี่นั่นกูก็ไม่ได้เก่งเป็นหมอหรอกจบป.4 แต่หมอพูดอะไรอะฟัง ชอบฟังชอบหาความรู้แล้วมึงเนี่ยอยู่เมืองนอกเนี่ย มึงก็ไม่ได้รับการศึกษา ลูกมึงก็ไม่ได้รับการศึกษา กูถามจริงๆเหอะ คือไม่รู้สิทุกคน พูดมาก็เศร้าใจแทนเนาะ อยู่ในประเทศที่ มีการศึกษา ฟรี ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวดี การศึกษาดีด้วยนะ ที่เยอรมันนะ ลูกมึงไม่ได้รับการศึกษา ไอ้ฟาเบียนลูกมึง ก็เป็นช่างเหมือนกู กูเป็นช่างไม่แปลกหรอก เพราะกูแบบ ให้กูไปเรียนสายสามัญนะคงตาย ตุยเย่ ตุยเย่นี่หน้าเงาใช่ หน้าขึ้นเทนใช่ไหม หน้าไม่แต่งหน้าทุกคน เสียดายแทน เนี่ยคนที่กูไม่อยากจะพูดว่าพูดแล้วเดี๋ยวแม่งเหมือนอวดตัวนะ ใช้คำว่าคนใกล้ตัวนะคนใกล้ตัวเนี่ยว่างเขาไปเรียนหนังสือกัน ว่างก็ไปเรียนหนังสือกัน การเรียนมีความสำคัญนะเว้ยกูจะบอกซะก่อนเนี่ยลูกมึงไม่ได้รับการศึกษามันเลยไม่รู้ว่ายามีความสำคัญกับมันมากๆมันไม่สามารถหยุดยาได้เพราะยาเข้าไปปรับเคมีในสมอง ลูกมึงเป็นบ้า เขาถ้าเขามีความรู้นะเขาจะรู้ตัวเขาจะกินยาเขาจะรู้แล้วโอ๊ยนี่ยากว่าจะคิดมาได้กว่าจะสังเคราะห์มาได้โน่นนี่นั่นคนสมัยโบราณเนี่ย ถ้าเข้าโรงพยาบาลบ้าแล้วไม่ค่อยได้ออกมาหรอก ถามว่าไงเขาหลอกเขาทดสอบวิธีหลายๆอย่าง ทดสอบเยอะมากตุยกันไปเยอะๆเยอะแยะละ เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นเยอะนะนี่ไงที่มึงด่าคนนั้นคนนี้ไง นะไปด่าคนนั้นก็เป็น มึงน่ะมึงน่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ ไม่มีการศึกษาก็อย่างเงี้ยเอ๊ะแต่อีกไม่นานนะขอคุยหน่อยนะคะทุกคน ใครจะรู้ว่าวันเพ็ญอ่ะอาจจะจบแล้วได้ใบ certificate นะฮะ certificate ใครจะรู้ ก็ certificate สาขาช่างเนี่ยก็เหมือนประเทศไทยอะค่ะ นะฮะ เหมือนเรียนอาชีวะโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนนะฮะ ก็แบบคุยอวดอีกแล้วว่าทุกคนหมั่นไส้อะไม่ต้องหมั่นไส้หนิงไม่ต้องหมั่นไส้กูไม่ต้องหมั่นไส้ มึงอยู่มาตั้งแต่สาวๆมึงไม่เรียนเองมึงดูถูกการศึกษาด้วยซ้ำไปมึงบอกว่าโรงเรียนเนี้ย มีไว้สำหรับพวกโง่ๆเข้าไปเรียน จำได้ปะ จำได้ไหม มึงถึงไม่เรียนแล้วไม่เรียนวันนี้มึงจะได้สัญชาติได้ยังไงเพราะสัญชาติเท่าที่รู้ว่าข้อสอบไม่ง่ายนะมึง แหมวันเพ็ญก็อวดผมจังเลยนะ เมื่อวานทำสีผมนะหนิง มึงอ่ะยังมีผลกับชีวิตกูเยอะมากหนึ่ง ขอบใจนะ ที่ มึงทำให้กูเนี่ยถีบตัวได้มาขนาดนี้กูจะบอกเลยนะว่าวันไหนที่มึงเรียกกูอีโง่กูอ่านหนังสือใหญ่เลยกูชอบมากเลยกูชอบมากอุ้ยอีโง่กูอ่านหนังสือใหญ่เลย <laughs> เรื่องอีต่อยก็เหมือนกันนะอีต่อยที่ไปบอกว่าเป็นหุ้นเป็นผู้บริหารใหญ่ของชินเลอร์บริษัทชินเลอร์ทำแบบทำอะไรนะทำใบลงใบเลื่อนโอ้โหพูดยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพวกมึงอ่ะรวยปลอมของจริง รถก็ไม่ใช่รถของมึงไม่ใช่เหรออีต่อย มึงช่างกล้าเนาะแล้วมาด่ากูอีรวยปลอมอ่ะกูรวยปลอมก็ได้เพราะคนความรวยของกูเนี่ยกูแบบ กูนับตั้งแต่ตอนกูเด็กๆกูไม่ได้นับตอนไหนอะแต่ที่แน่ๆกูไม่ไปจะเอารถใครมาโชว์นะ รถที่กูโชว์เนี่ย รถผัวกู เรือก็เรือผัวกู นะ แม้จะดิสเครดิตกูบอกว่ากูตัดต่อไอคนที่ตัดต่อจริงๆคืออีหนิงดีเค จะไปเที่ยวมันยังตัดต่อเลยอุ้ยเมื่อคืนสนุกมากแต่ยังไงก็ต้องนอนทุกคนแต่ก็ล่อไปเที่ยงคืน เมืองสวีเดนเนี่ย เที่ยงคืนสวีเดน วันนี้ต้องเรียนภาษาช่างค่ะทุกคน วันเพ็ญเรียนมาได้ยังไงเนี่ย 2,000 กว่าชั่วโมงแล้วจับแป๊ด จับเกียงสปาร์เกอร์ จับนู่นจับนี่เรียนภาษาไปด้วยทั้งภาคทฤษฎีปัจจุบันเลยมาได้ยังไงเนี่ย 2,000 กว่าชั่วโมงผ่านไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เขาให้เรียน 1,500 ชั่วโมงเจอวันเพ็ญเข้าไป 2,000 กว่าชั่วโมงค่ะ วันเพ็ญไม่ได้คนเก่งไงพอไม่คนเก่งเราก็ต้องเรียนเยอะกว่าคนสวีเดนหน่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะ ลุงก็จะบอกแล้วเอ้ย ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าผัวรัก <laughs> อันนี้นะกูจะเล่าให้มึงฟังนะหนิง กูบอกกับผัวกูว่าที่รัก อันนี้ก็เป็นจากมึงนะ ถ้าใครบอกว่าวันเพ็ญเดี๋ยวต้องรอดูเป็นเพราะมึงเป็นเพราะมึงกูชอบมากๆเลยใครมาด่า สมัยนั้นนะกูก็ต้องขอบใจโรสมันนะมันว่าไง อีโง่ สอบใบขับขี่ไม่ผ่าน อีโง่พอเราบอกหมดไงกูสอบใบขับขี่ไม่ผ่าน ครั้งแรกครั้งที่สอบมาตั้ง ครั้งแรกไปดูอะไรเว็บเว็บแล้วน่ะของปลอมทั้งนั้นเขาเรียกว่าหลอกเราอะพอเสร็จแล้วเราไปอ่านหนังสือแล้วเสร็จแล้วเราก็รู้ว่า ข้อสอบมันอยู่ในหนังสือครูมะกรูดใช่ป่ะ แต่ก็ไปร้องไห้ <laughs> กู ทำไมแดดมันบ้านกูมันเยอะอย่างนี้วะ ทุกโซนทุกแห่งนี่สะท้อนมาอีกแล้ว อะไรวะ ตายห่าแล้วเดี๋ยวต้องหาที่นั่งใหม่แล้วทุกคน เดี๋ยวจะต้องไปนั่งห้องโน้นทุกคนเพราะนั่งห้องโน้นอ่ะ กระจกมันจะมีแค่ฝั่งนี้ อันนี้กระจกมันเข้าตรงนี้แดดมันทะลุถึงนี่เลย เอางี้ทุกคน ดิฉันจะต้องหาที่ทำคลิปใหม่เพราะว่าอะไรรบกวนสมาธิมากเพราะว่าอะไร เห็นไหม เต็มเต็ม เต็มเต็มเนี่ยแสงพระอาทิตย์นั่นแหละเต็มเต็ม ก็ไม่เล่าดีกว่าในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะคะจริงๆวันเพ็ญต้องมีแรงกระตุ้นค่ะแรงกระตุ้นของคนอื่นนะขอให้กำลังใจของวันเพ็ญเนี่ยต้องได้ค่ะ ต้องได้ อีโง่ขอบใจนะขอบใจ ขอบใจอ่ะฟังอีกนิดนึง
อะไรอะนะ นั่นแหละ ก็เลย แต่ทุกวันเนี้ยก็ให้นางเรียนรู้คือทุกวันเนี้ยนางก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแหละเพราะในความเป็นจริงแล้วอะ ถ้าเกิดโมนาเนี่ย ทำร้ายร่างกายจนถึงชีวิตจริงๆเนี่ยเราก็ต้องทำใจยอมรับนะเพราะอะไรรู้ไหม เราไม่สามารถจะเฝ้าลูก24 ชั่วโมงได้เพราะเขาก็
มันไม่ทำหรอกคนจะฆ่าตัวตายเขาไม่พูดอีดอก ลูกมึงนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันรู้ว่า อะไรมันเจ็บปวดได้มันทำ มันเกลียดมึง เข้าใจป่ะมันเกลียดมึง เข้าใจคำพูดไปมันเกลียดมึง เต้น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 เอาคลิปที่ลูกกูด่ากูมากูบอกเลยนะ ให้นั่งด่าไปปีหนึ่งอ่ะ กูก็ไม่ว่าอะไรกูไม่ถือสา นั่งด่าทุกวันไปปีกูก็ไม่ถือสานะเพราะว่า มันยังฉลาดอ่ะมันทำร้ายคนอื่นด้วยฟ้าด้วยคำพูดหรืออะไรก็ช่างนะแต่มันไม่ทำร้ายตัวเองเหมือนลูกมึงที่ไม่ได้สอนมาว่าเฮ้ยอันนี้กูแอบสอนลูกกูนะเว้ย นี่เวลาใครคนทำให้โกรธอ่ะ ทำยังไงเฮ้ยกูจำได้ว่ากูสอนหมดอ่ะเพราะพ่อกูสอนอะไรมากูจะสอนอย่าไปทำก็เรียกว่าอะไรอ่ะลูกกูไม่อยากจะเล่าไม่เล่าดีกว่า เก็บไว้มึงก็สงสัยเล่น เมื่อคืนนี้สนุกมากคลิปอะทุกคนช่องแฮกสมิธนะคะ2023 หรือว่าสมิธชีวิตท้ายหมูโอเคให้จบค่ะ
ต้องการให้เราไปเฝ้าเขา เขามีชีวิตของเขา เขามีโลกของเขาแล้วเขามีบ้านอพาร์ตเมนต์ของเขา ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือเขาถึงจะโทรหาแม่
เนี่ยผมเพิ่งทำสีเมื่อวานนะสวยเลยค่ะทุกคนเงากิ๊บเลยมีเคล็ดลับค่ะทุกคน ถอยมาก็เลิศแล้วเห็นปะ นี่คือตี 5ค่ะทุกคน ตี 5 16 นาทีอะ
เออ
ท้อใจอ่ะเจ๊แต่หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ท้อใจอ่ะเจ๊แต่หยุดไม่ได้ ท้อใจแต่หยุดไม่ได้ ไม่รู้จะหยุดยังไง
ตัดคลิปก่อนนะคะ